เนี่ยครับ
ใช่พี่ดูน่ารักตลอดเลยเนี่ยยะ
คนนี้นะฮะ นะเป็น
กำลังถ่ายอยู่นั่นนะครับ อยู่นู้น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 นะครับ
ครับผม รูปเป็นเอนะคะ
ก็หนังสือเล่มนี้นะจัดทำเพื่อเอารายได้ส่วนหนึ่งนะครับผมมามอบให้กับกับการต่อยอดกฐินล้วนๆเลยนะครับผมก็จะมีรูปภาพตั้งแต่สมัยไหนสมัยไรนะฮะแล้วก็ คือคือ นานครับรูปรูปมีเยอะมากครับผมเนี่ยนะฮะหลายหน้ามากเลยนะครับแล้วเป็นภาพสีสีทั้งหมดเลยนะครับผม
อืม
นะก็เรียกว่าก็เป็นเก็บเป็นที่ระลึกไว้ได้นะครับผม
อันนี้น้องณเดชน์กับน้องญาญ่าจะให้สตาร์ทที่ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะ นึกไม่ออก
อ่ะ
อ่ะ
เริ่มต้นที่ราคานะครับผม ผมว่า สามพัน บาทนะครับ
<laughs>
สามพันค่ะ
เออ
รูปสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
อ่า สามพัน บาทนะครับผม
อุ้ยรูปนู้นก็สวยอ่ะนี่ประมูลไปยังคะ อุ้ยตายแล้ว
เล่มนี้มีเล่มเดียวในโลกเลยนะคะ
เล่มเดียวนะฮะ
มีเล่มเดียวในโลก
อะไรนะคะอะไร
อะไรนะคะ
เออน้องญาญ่าค่ะเออน้องๆ
ห้าพันเหรอคะโอ้ยท่านผู้หญิงคนนี้นะคะเท่าไหร่นะคะ หนึ่งหมื่นค่ะ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นค่ะ ว้าว
โอ้ยมีหมดเลยอ่ะจะเอาตอนไหนอะครับ
งานทุกงานเลยค่ะคะ หมื่นห้านะคะ
หมื่นห้านะครับหมื่นห้าอ่า
เฮ้ย อุ้ยมีมีแม่ด้วย มีแม่ปลาแม่แก้วด้วย
ไหน มีแม่ปลาด้วยเหรอครับมีแม่แก้วด้วยเปล่า
มีครับมีครับ
มีหมดทุกแม่
นี่
โอ้ สวยอันนี้ที่ไหนอะ อันนี้ โอ้ยเห็นเนี่ยใครที่อยู่ในกล้องเนี่ยอันนี้ที่อะไรอะ เออพี่ออยพี่ออยมาเปล่าวันนี้ ไม่ได้มา หมื่นห้าแล้วนะครับตอนนี้หมื่นเท่าไหร่นะครับน้องญาญ่าตอนนี้
อุ้ยหล่อจังเลยหล่อไหมคะ
อ่า
งั้น งั้นเนี้ยว่าต้องได้มากกว่าหมื่นห้าค่ะ
นี่ก็ จะเด็กพูดแต่ดีสวยสวย
ครับสวยครับ
โอเค
ดูสิ ลูกชาย
เก็บไปพูดคนเดียว
อ๋อ น้องณเดชน์เลยไม่ชมพี่เอต่อหน้าทุกคนว่าสวยด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับวันนี้
เท่าไหร่แล้วตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้หมื่นหมื่นหมื่นห้านะคะ
อ่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ
หมื่นห้าทำไมทุกคนเงียบหมดเลยครับ
เอ๊ะ
ราชบุร
หมื่นหีกค่ะ
ค่ะ
ครับผม
หนึ่งหมื่นหกครั้งที่หนึ่งนะคะ
หมื่นหกนะครับ
หมื่นเจ็ดค่ะ
หมื่นเจ็ดนะครับ
หมื่นเจ็ดครั้งที่หนึ่ง
วันนี้ต้องประมูลอันเล็กๆหน่อยนะครับครั้งที่แล้วประมูลอันใหญ่
หนึ่งหมื่นแปดอ่ะใครใครแปดคนแรก
หนึ่งหมื่นแปด
ราชบุรีหรือว่าทางกรุงเทพ
ราชบุรีนะคะ
อ่ะราชบุรีหมื่นแปด
ราชบุรีค่ะหมื่นแปดแล้วอ๋อหมื่นเก้าค่ะ
หมื่นเก้ามาหมื่นเก้าทางกรุงเทพฮะ
สองหมื่
สองหมื่น
นโอ้ พี่
อ่ะสองหมื่นนะฮะสองหมื่นครั้งที่
สองหมื่นนะคะ สองหมื่นหนึ่งนะคะที่ราชบุรี
สองหมื่นหนึ่งนะฮะ
สองหมื่นหนึ่งแล้ว อยากได้ค่ะ
อ่ะครั้งที่สอง
สองหมื่นสองนะคะครั้งที่หนึ่งค่ะ
สองหมื่นสองค่ะ
สองหมื่นสองครั้งที่ สองค่ะมีใครสู้ไหมคะสู้ไหมคะ
อ่า
งั้นสองหมื่นสองครั้งที่สามค่ะ
โอเคครับเชิญเลยค่ะเชิญขึ้นมาข้างบนเลย
อ่านะครับ
นะครับ
เดี๋ยวเรา